สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันอีกแล้วนะครับผมขุนชัยณสองแควนะครับวันนี้เราจะมาติดตามผู้ที่ใช้ผลิตภัณท์ของนุชฟอร์ไลฟ์ตามมาเลยฮะเจ้าของยืนอยู่แล้วนะครับรออยู่ที่นาเลยนะครับครับสวัสดีครับ โอ้โหหน้าตาแจ่มๆกันทั้งนั้นเลยนะฮะเดี๋ยวดูรู้จักกับเจ้าของนาแล้วก็ผู้แนะนำก่อนนะครับชื่ออะไรนะครับ
สิริเนตรอุไรวันค่ะ
สิริเนตรนะครับ ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเบญจวรรณค่ะ
เบญจวรรณชื่ออะไรนะฮะ
อ่าจ่าจำนงครับ
จ่าจำนงเนาะอ่าผู้แนะนำใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ่านะครับ ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
หมู่หกค่ะ ตำบลบ้านบุ่ง
ตำบล อำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรค่ะ
อำเภอเมืองตรงนี้คืออำเภอเมืองนะครับข้าวพันธุ์อะไรครับเนี่ย
ปทุมซีโอค่ะ
ปทุมซีโอนะครับอายุข้าวเก็บเกี่ยวได้กี่วันนะ
จริงๆแล้วประมาณร้อยสิบห้าวันค่ะ
ร้อยสิบห้าวันแล้วตอนนี้
ของเรานี่ได้ร้อยกับอีกสามวันค่ะ
ร้อยสามวันก็แสดงว่ามันเกี่ยวก่อนกำหนด
ใช่ค่ะ
ดีไหม
ดีค่ะ <laughs> ก็ใช้ของเนี่ยค่ะนุชฟลายสูตรหนึ่งสูตรสอง
เพราะว่าอะไร นุชฟอร์ไลฟ์แล้วก็จะได้เงินก่อนด้วยไงอ่าดีไหมได้เงินก่อนนะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ดีค่ะ
เออนะครับได้เงินก่อนนะครับ ข้างๆยังเกี่ยวไม่ได้เลยนะครับ
ใช่หว่านวันเดียวกันนะคะ
หวานวันเดียวกันด้วยอ่าข้าวตอนแรกเนี่ยมีปัญหาอะไรเหรอครับ
ค่ะ คือ ตั้งแต่ตอนเราแช่ข้าวปลูกเลยนะคะ
นะฮะ
คือข้างบนนี่ข้าวจะงอกดีแต่ข้างล่างนี่ไม่งอกเลยเน่าอีกต่างหาก
เน่า
เราก็จะหว่านข้าวก็จะขึ้นไม่เสมอ
แล้วไอ้ข้าวเน่ามันก็ปนมาด้วย
ใช่
มันก็ขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่ง
ใช่ มันก็จะแบบ ขึ้นน่าเกลียดอะค่ะ ของเขานั้นแน่นเป็นแบบเป็นหญ้าญี่ปุ่นเลยของเขาเนี่ย
แล้ว
ข้าวเราเนี่ยจะขึ้นบาง
ขึ้นบาง
ค่ะ ขึ้นบาง ไม่แตกกอแล้วก็ใบเหลือง
ช่วงแรกอะนะ
ค่ะ
โอ้โหมีปัญหามากเลยแล้วก็มันกินปุ๋ยไหม
ก็ ใช่ก็ ไม่กินปุ๋ยค่ะ
ไม่กินปุ๋ยอีกโอ้โหเจอปัญหาสารพัดเลย
คือต้นแคะ
ถ่ายรูปไปแล้วใช่ไหม
ถ่ายไว้ค่ะ
เนี่ยฮะดูดูภาพอินเสิร์ตนะครับภาพอินเสิร์ตนั้นนั้นนะครับที่เขาเจอปัญหาในช่วงแรก
มี ค่ะ
นะครับแล้วต่อจากนั้น ใช้อะไรครับ
ได้ตัวอย่างมา ได้แจกตัวอย่างมาชุดหนึ่ง
เขาเขาให้ตัวอย่างมาทดลอง
ค่ะ ก็เลยเอาลองมาฉีด
ตอนแรกเชื่อไหม
ตอนแรกไม่เชื่อ แฟนไม่เชื่อ แฟนนี่แอนตี้มากๆเลย
เพราะว่าอะไรครับ
คือใช้นิดเดียวเองอะค่ะ
เออ ใช่ไหม
แฟนก็บอกโหมันจะได้เรื่องแล้วหนู พี่เดี๋ยวเดี๋ยวยิ่งกับอะไรเนี่ย
รับผิดชอบเองนะ
แฟนพูดใช่ บอกหนูรับผิดชอบนะเลย
ใช่ไหม
อ้าวเอาลอง
อ่า
พอเราฉีดไปได้สักสิบวันค่ะ กลับมาดูข้าวมันเขียวแตกกอดีจังเลย ตอนขึ้นทีแรกนะ เรานี่อายข้างๆเลย
เออ
ของเขานี่เป็นหญ้าญี่ปุ่นเลยจริงๆนะ
เหรอเขาขึ้นสวยมาก
สวยสวยของเรานี่หลอมแหลม คือข้าวปลูก
คือยังไงก็ตามเขาไม่ทัน
ใช่คิดว่าอย่างนั้นเลยใช่ค่ะ
ใช่ไหม โอ้โห
เลยเหมือนฟ้าประทาน
นะครับ
<laughs> พี่น้อง ชวนไป
<laughs> ต้องขอต้องขอขอบคุณพี่นงเขานั้นเนี่ยเนาะโอ้เอาของดีมาบอกให้
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
นะครับฉีดไปทั้งหมดกี่ครั้งเนี่ย
สามครั้งค่ะ
สามครั้ง
ค่ะ
ตอนข้าวออกนี่ออกเสมอกัน
เสมอสวย
แล้วมันดีไหมตอนที่ออกเสมอกันเนี่ย
ดีค่ะ
เพราะว่าอะไร
เวลาเก็บเกี่ยวมันจะได้ เหลืองคือข้าวมันจะเหลืองสวยเหมือนกันหมดค่ะ
มันไม่มีเขียวมาปนนั่นเองนะครับ
ใช่ ค่ะ
แล้วแฟน จากจากที่ไม่เคยเชื่อ จากที่ให้ตัวเองรับผิดชอบและตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ ตอนนี้เชื่อแล้วค่ะ แล้วก็พาไปอบรมทุกครั้งเลยตั้งแต่วันนั้นมา ไม่เคยพลาดเลยค่ะ
เหรอ เหรอ
ค่ะ มีจัดประชุมทุกครั้งไปทุกครั้งค่ะ
โอ้โห เหรอเชื่อแล้วตอนนี้
ค่ะ เชื่อค่ะ
เห็นข้าวปุ๊บไม่อยากกลับบ้านเลยไหม
<laughs> เขาก็ชอบแล้วเห็นว่าข้าวสวยดี
ใช่ไหม
เขาไม่คิดว่ามันจะดีแบบนี้ไงคะ
เนาะเดี๋ยวลองมาดูรวงข้าวสักนิดนึงเนาะ
ค่ะ
ว่ารวงข้าวมันเป็นแบบไหนเนี่ยครับท่านผู้ชมตามมาดูรวงข้าวเลยฮะเนี่ยเนี่ยเออเม็ดข้าวเป็นแบบไหน
เนี่ยค่ะ มันจะ
เนี่ยใสแบบนี้เนาะ
เหลืองใสค่ะ
เนี่ยเนาะ
ค่ะ
โอ้โหนี่นี่โหแจ่มทุกเม็ดเลยอะแล้วก็เม็ดลีบเป็นไงเม็ดลีบอะ
ค่ะ ไม่ค่อยมีอะค่ะ
เม็ดลีบไม่มีเลยคือคือมันแต่ง
ค่ะน้อยน้อยค่ะ
มันแต่งตั้งแต่โคนใช่ไหม
เพราะว่าช่วง ใช่ เพราะว่าช่วงอากาศหน้าหนาวเนี่ยข้าวออกรวงส่วนใหญ่เม็ดมันจะลีบเยอะนะคะ แต่พอเราใช้
อ๋อ ไอ้พื้นนี้ข้าวออกหน้าหนาว
ใช่ จังหน้าหนาว
ปกติแล้วหน้าหนาวเนี่ยข้าวมันจะไม่ออกสุดรวง
ใช่ใช่ แล้วเม็ดจะไม่ค่อยเต็มค่ะ เม็ดเหมือนเขาเรียกข้าวไม่เต็มโครงอะค่ะ
ข้าวไม่เต็มโครงแต่ใช้นุชฟอร์ไลฟ์ไปแล้วมันออกสุดรวง
ค่ะ ใช่ สุดรวงแล้วก็ส่วนใหญ่เม็ดจะเต็มค่ะ
ตรงนู้นนะที่เดินผ่านมาเนี่ยผมเห็นไอ้ เชื้อราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันเป็นอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นใบขาวแล้วก็เพลี้ยค่ะ
เพี้ยลงเหรอ
ค่ะ
เพี้ยลงเนี่ยนะ
ค่ะ
ตอนแรกเพี้ยลงตอนข้าวอายุเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณข้าวเพิ่งเริ่มจะออกรวงอะค่ะ
อ๋อเริ่มออกรวงแล้วก็เอาสูตรอะไรมาฉีดนะ
ใช่ เอาสูตรสองมาฉีดเลย
เอาสูตรสองมาฉีด แล้วผสมยาฆ่าเพี้ยป่ะ
ไม่ได้ผสมเลยนะคะ
ไม่ได้ผสมยาฆ่าเพี้ย
ใช่ เอาฉีดเลย
เอาสูตรสองเนี่ยนะมาฉีด
ค่ะค่ะ
ฉีดแล้วก็เพี้ย
แฟนฉีดกลางคืนเลยอะค่ะ
อ๋อ
มาประมาณทุ่มนึงอะฉีดกันเลยค่ะ
เหรอ
ค่ะ
แล้วแล้วเพี้ยมันเป็นไง
ก็ไม่ลามเลย เขาจะหยุดอยู่แค่ตรงนี้เองค่ะ ไม่ลามไปที่อื่นเลย
โอ้โหถ้าปกติแล้วต้องเพี้ยมันต้องลามใช่ไหม
ใช่ ต้องลามใช่ค่ะ
โอ้โห
เนี่ยเขาจะกินอยู่แค่กระจุกเดียวตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อกินอยู่แค่ตรงนี้นะ
ค่ะ แล้วเขาก็หยุดเลยไม่ลามไปที่อื่นไม่มีเลยนะคะ
โอ้
มีแค่ตรงนี้ที่เดียว
ใช้สูตรสองไปอะนะ
ค่ะ
ไม่มียาฆ่าเพี้ยด้วย
ไม่ได้ใส่
ปกติถ้าเพี้ยลงตรงนั้นเนี่ยถ้าไม่มีนุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยมันลามไหม
ลามค่ะ เชื้อรานี่ลามค่ะ
ลามเลย
เพลี้ยลาม
คืออะไรก็เอาไม่อยู่
เพราะเคยทำลามค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้โห
จะมีหลายจุด แต่นี่มีตรงนั้นที่เดียวเองห้าสิบไร่
เหรอ โอ้โหไอ
เดินดูได้หมดเลยค่ะ
ตอนนี้กำลังเกี่ยว
ค่ะ
กำลังเกี่ยวทั้งหมดกี่ไร่ครับเนี่ย
ห้าสิบไร่ค่ะ
ปีที่แล้วได้กี่เกียน
ได้ไปยี่สิบสี่เกียน
ว้าย
จริงๆค่ะ เรื่องจริงเกือบ
ห้าสิบไร่ได้ยี่สิบสี่เกียน
ใช่
ปุ๋ยประหยัดไหม
ประหยัดค่ะ ใช้ปุ๋ยไปทั้งหมด ยี่สิบห้า ลูกเองค่ะ
ปกติใช้กี่ลูก
ปกติก็ตกไร่ละลูกค่ะ
ห้าสิบลูก
ใช่
ห้าสิบไร่ใช้ปุ๋ยห้าสิบลูกแต่เมื่อได้ใช้นุชฟอร์ไลฟ์ฉีดพ่นแล้วนะครับปุ๋ยใช้กี่ลูกนะครับบอกอีกที
ยี่สิบห้า ลูกค่ะ
ยี่สิบห้าลูกก็ลดปุ๋ยไปครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งเลยค่ะ
โอ้ปุ๋ยลูกเท่าไหร่เนี่ย
ลูกเราตอนนั้นซื้อไว้หก เจ็ดร้อยหกสิบ
เจ็ดร้อยหกสิบคูณยี่สิบห้านะครับคูณยี่สิบห้าลูกลองคิดดูนะครับท่านผู้ชมประหยัดเงินไปเท่าไหร่
ตากระต่าย ค่ะ เยอะเลย
ฉีดไปแล้วเนี่ยต้นมันดีไหมต้นแข็งไหม
แข็งแรงค่ะ โดนลม ลมฟ้าลมฝนมานะ ของเราไม่ล้มเลยค่ะ แต่นาข้างๆ
ไม่ล้ม
ไม่ล้มเลยค่ะ
เนี่ยครับนะฮะดูนะครับเห็นไหมพื้นเรียบเรียบตลอดเลยนะครับไม่มีล้ม
ค่ะ
เดี๋ยวลองไปดูข้างๆกระซิบกระซิบ
ค่ะ <chuckles>
นะครับไหนดูข้างๆผู้ชมครับตามมาเลยครับเนี่ยครับข้างๆลองดูนะครับเห็นไหมฮะเขาเรียกว่าอะไรนะลาบเหรอ
เนี่ยค่ะ ข้างๆ เนี่ยค่ะ นาข้างๆ <chuckles> ราบค่ะ
ลาบเป็นหน้ากองเลย
ราบเป็นหน้ากองราบเป็นหน้ากอง
เขาดีกว่าเราใช่ไหมตอนต้นน่ะ
ใช่ ตอนต้นพอดีกับเราค่ะ
เหรอ
ใช่
แล้วตอนนี้เราแซงไหม
แซงค่ะ
แล้วรวงของเขาเป็นไง
รวงของเขาจะเล็กค่ะ ต้นข้าวก็ไม่ค่อยแตกกอ
เขาใช้ยี่ห้ออะไรเนี่ย ยี่ห้อไอ้ที่แพงๆอะนะ
<chuckles> ใช่
โอ้โห
<chuckles>
โอ้โห
ตอนแรกเขายังชวนใช้กับเขาเลย
เขาชวนใช้
ใช่
อือหือ
<chuckles>
นั่นรูรวงเขาเห็นไหมครับเนี่ยฮะ ผิดกันเลยของเราฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ของเราฝั่งนี้
ฝั่งนี้ค่ะ
นะครับและอีกฝั่งหนึ่ง ที่เขาไม่ได้ใช้อะนะ
<chuckles> ค่ะ
มันเปรียบเทียบกันยังไงครับต่างกัน
ต่างกันมากเลยค่ะ ข้าวนี่เป็นหว่านวันเดียวกัน ข้าวพันธุ์เดียวกัน ของเราได้เกี่ยวแล้วค่ะ ของเขาอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งจะได้เกี่ยวหรือเปล่ายังไม่รู้เลยค่ะ
แล้วรวงไม่เท่ากันด้วย
รวงไม่เท่ากัน ของเขาจะรวงเล็กกว่าของเราค่ะ
โอ้โห
เห็นได้ชัดเลย
เห็นได้ชัดเลย
ค่ะ
นะครับแล้วเขาใช้ของแพงกับเราด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ <chuckles>
เออ นะครับนี่เห็นไหมท่านผู้ชมเปรียบเทียบกันเห็นเห็นเลยนะครับระหว่างที่ใช้กับไม่ใช้ถามตรงๆตั้งแต่ทำข้าวมาเนี่ยนะครับทำข้าวมากี่ปีแล้ว
ยี่สิบปีได้แล้วค่ะ
ยี่สิบปีมาเนี่ยเคยเห็นข้าวดีแบบนี้ไหม
ไม่เคยเลยค่ะ เรื่องจริงๆค่ะ
จริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
อย่าโกหกนะอย่าให้ผู้แนะนำเขาดีใจนะ
ไม่โกหก จริงๆค่ะ พูดได้เต็มปากเลยค่ะ
เหรอ
ค่ะ
โอ้โห แล้วเห็นรวงแบบนี้แล้ว
เมื่อคืนนอนไม่หลับเลย <chuckles> ดีใจ
บอกต่อใครมั่งหรือยัง
บอกค่ะ บอกแล้วหลายคนค่ะ
เหรอ เหรอ
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเป็นไง
เขาก็เอาไปใช้ มีบางคนก็เอาไปใช้ บางคนก็ยังไม่เชื่อ ยังไม่กล้า
อ่า
มี ก็บางทีให้ลองก็มีเพื่อนนี่ให้เอาไปลองเลย ขวดชุดขวดเล็ก
เหรอ
เท่าที่ได้มาให้เพื่อนเอาไปลอง
อ่าแล้วเป็นไง
เขาก็ลองเขาก็ว่าดี แล้วเขาจะสั่งชุดใหญ่แล้วค่ะ
ดีเลย คือใครใช้เนี่ยดีหมดเลย
ใช่ค่ะ
นะแปลงข้างๆคือหนังม้วนที่หนึ่ง
<chuckles>
นะครับหนังม้วนแรกนะครับ ไม่มีหนังม้วนสองไม่มีหนังม้วนจบนะครับแต่ของเรานี้นะครับมีตั้งแต่หนังม้วนแรกจนถึงหนังม้วนจบ
ค่ะ
นะฮะนี่แหละครับคือคำตอบสุดท้ายของเกษตรกรนะครับเรามีหนังม้วนจบที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ยนะครับผลผลิตเพิ่มนะครับลดต้นทุนแล้วใช้ประหยัดไหมใช้นิด
ประหยัดค่ะ ใช้นิดเดียวแค่
เท่าไหร่
ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรตกแล้วนะครับซีซีละบาทเก้าสิบสตางค์ บาทเก้าสิบสตางค์นะครับท่านผู้ชมประหยัดสุดๆเลยนะครับ
ค่ะ
โอ้โหมีอะไร
แล้วยาตัวอื่นอะไรเราก็ไม่ได้ใช้เลยนะ
ยาตัวอื่นอย่างเช่น
ค่ะ พวกยา
เชื้อรา
เชื้อราพวกอะไรเราไม่ได้ใช้เลย
เร่งเต่งเร่งออก
ไม่ได้ใช้เลยค่ะ
ไม่ใช้ใช้นุชฟอร์ไลฟ์อย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
จริงๆ เรื่องจริง <chuckles>
ผู้แนะนำเดี๋ยวถามผู้แนะนำนิดนึงเออดีใจไหมครับที่เอ่อแนะนำเขาใช้แต่ของดีดีใจไหมฮะ
ดีใจครับดีใจดีใจมาก จริงๆเนี่ยทองดีเนี่ยเป็นเพื่อนผมแฟนเขานะ
ครับ
ผมเคยแนะนำเนี่ยเนี่ยไอ้แปลงข้างๆเนี่ยให้เขาเขาไปทดลองใช้ตั้งแต่นู้นชุดตั้งนานแล้วนะ
ค่ะ
แล้วมันก็ไม่เห็นผล
อืม
อ่านะครับแล้วก็
ไอ้ที่ของแพงๆอะนะ
อ่าเขาก็เลยไม่ค่อยมั่นใจ
ใช่
ว่างั้นเถอะเนาะ
อืม ตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอกใช่ไหม
อืม
ใช่แฟน
ตอนแรกไม่เชื่อ
ใช่ แฟนไม่เชื่อเลย
เออ
ขนาดเพื่อนกันมันยังโอ้โห
อ่า
แอนตี้ผมสุดๆเลย
ครับ
ครับ
และ เป็นไงบ้างครับ
อ่าตอนนี้นี่
<chuckles> ตอนนี้เชื่อ
ผมไม่ต้องชวนแล้วแฟนเขาชวนเอง
แฟนชวนปา
โอ้โห
ไปไหนก็ไปตลอด
ไปเลยค่ะ
โอ้โห
หนูยังดีใจเลย
ไปไป
อ่าครับ
เขาพาไปเมื่อวาน
เออมีอะไรจะบอกกับท่านผู้ชมนะครับที่ชมรายการอยู่นะครับเกษตรกรตอนนี้ดูอยู่ทั่วประเทศนะครับอ่าบอกเกี่ยวกับนุชฟอร์ไลฟ์สักนิดหนึ่ง
ก็อยากจะบอก พี่น้องชาวเกษตรกรทุกคนนะคะ คือ นุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ ใช้แล้วรับรองรวยแน่นอนค่ะ